ทุกคนอยากเห็นเบื้องหลังแล้วใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมช่วยโดนแกล้งอะไร จังหวะซีนที่เข้ากับพี่แก้วเนี่ย มีใครอยู่รอบข้างพี่พี่ตากล้องแล้วใครอีกวีจี้ค่ะ ผมจะเหลือเหรอหนึ่งผักไม่แรงค่ะทุกคนหนึ่งผักไม่แรงเลย
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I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 
เป็นไงคะทุกคนไลฟ์แล้วหน้าสว่างพรุ่งนี้มีงานค่ะเดินสายแล้วก็มีถ่ายก็คือพรุ่งนี้ก็ทั้งวันเหมือนกัน แต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวหนูมีซ้อมเต้นตอนสามทุ่ม <laughs> จริงๆทุ่มหนึ่งก็ก็มีเรียนเต้นแต่ว่าไม่เอาไม่เรียนโดดขอลาเรียบร้อย ที่ผ่านมาอ้อ เอ็ม วี ออกแล้วเช เอ็ม วี ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ฝากเพลงนี้ด้วย ก็เป็นเพลงที่ดูแอลจริงๆนะ <laughs> แล้วก็ตัว เอ็ม วี ก็สนุกสนานค่ะ วันถ่ายทำสนุกสนานไปเชอเชอก็มารู้ story วันนั้นเลยว่า อ๋อ ต้องถ่ายพี่แก้ว แล้วเป็น story แบบนี้เหรอคะแล้วก็โอเคค่ะ ได้ค่ะ ทุกคนอยากเห็นเบื้องหลังแล้วใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมช่วยโดนแกล้งอะไร คือไม่รู้ทำไมก็คือยังแบบก็โอเคเล่นกับสิกยังยังโอเค เล่นกับพี่แก้วมาทำผมแล้วก็เอ๊ะทำอะไรพี่แก้วให้ยืนจ้องหน้าแล้วตรงนั้นมันเป็นซอกแคบๆเป็นตู้จดหมายอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวก็จะแบบเออพอเถอะค่ะครบยังได้แล้วได้ซีนแล้วได้ช็อตแล้วพ่อพ่อพ่อไปแล้ว Based on true story อะไรปัปเปอร์เป็นคนเจ้าชู้ก็เลยโดนแกล้งเนี่ยเราเปล่านะพี่ๆเขาวางมาให้แบบนั้น <laughs> และจังหวะนั้นน่ะจังหวะซีนที่เข้ากับพี่แก้วเนี่ยมีใครอยู่รอบข้างพี่ๆตากล้องแล้วใครอีกวีจี้ค่ะวีจี้อยู่ตรงนั้น What ผมจะเหลือเหรอเอ็นดูมีคนเอ็นดูมาขอบคุณนะคะตัวจริงเราเปล่าเจ้าชู้นะทำไมทุกคนว่าเราเจ้าชู้ทำไมเราก็เล่นกับน้องได้ทุกคนแค่นั้นเองโถโดนวีจี้แอบถ่ายไหมไม่ใช่แอบถ่ายเลยค่ะเขาเรียกว่าตั้งกล้องถ่ายเลยดีกว่า <laughs> จังหวะนั้นเนี่ยหนูงงมากตั้งกล้องถ่ายอะไรตรงนี้ไปเป็นกล้องเบื้องหลังค่ะแล้วก็มีมีโทรศัพท์ของส่วนตัวตัวเองด้วยส่วนนอกจากนั้นก็จะเป็นปันเจนิสมาแกล้งจังหวะที่เข้าฉากกับสิกอะไรเงี้ยก็อยู่ในซีนกันใช่ไหมคะแล้วปันเจนิสเข้ามาถ่ายเบื้องหลังนั่นแหละจังหวะที่เข้าก็จะมีคนมาแกล้ง <laughs> แต่ว่าช่วงที่ถ่าย เอ็ม วี ก็คือหนูหายมาได้ประมาณเกือบสัปดาห์ค่ะ ประมาณห้าวันที่ออกจากโรงพยาบาลมาถ้าจำไม่ผิดนะจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ คิดว่าตัวเองหายดีแล้ว stable แล้ว แต่ทุกคนไม่เห็นความโทรมบน เอ็ม วี หนูก็ดีใจแล้ว สิ่งเดียวก็คือหนูดูเป็นไงบ้างใน เอ็ม วี คะ โทรมมากไหมคะ เพราะว่าวันนั้นน่ะมันก็คือถ้าใน เอ็ม วี หนูก็พอพอจะถ่ายก็คือพยายามอัพ อัพ energy ขึ้น แต่จังหวะหยุดก็คือจังหวะที่เต้นรวมแปดคนในชุดชุดสีฟ้า โห เขาบอกเลยหยุดปุ๊บหนูต้องนั่งอะ หนูแบบไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนในชีวิต แต่จริงๆเหตุผลมันก็คือการที่เกล็ดเลือดหนูยังไม่พอแค่นั้นเองค่ะตอนนั้น ตอนนั้นคือเกล็ดเลือดยังยังกลับมาไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เลยมีอาการเหมือนสูบฉีดเลือดไม่ทัน มีตัวเย็นมือเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนจะวูบ แต่ก็คือเรามีเมคอัพช่วย ทำให้หน้าเราดูสดใส นะคะ ก็วันนั้นก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ อ๋อ ถ้าเกิดแบบนี้ หนูจะต้องนั่ง แล้วก็พยายามหายใจอะไรอย่างเงี้ย ก็รีบไปนั่งค่ะ แล้วก็กินน้ำหวาน เสร็จแล้วพอถ้าไม่ใช่ซีนตัวเองก็คือไปพัก รีบพัก อะไรเงี้ย แต่ว่าที่มันเป็นอ่ะ เพราะว่าเราถ่ายฉากเต้น แล้วพอมันเต้นต่อๆกันน่ะ แล้วมัน energy ต้องอัพ แบบอัพเข้ามาให้เท่าคนอื่นอะไรเงี้ย เท่าเพื่อนๆทุกคน ให้ เอ็ม วี ออกมาดี แล้วก็อัพไป <laughs> แต่พอ เอ็ม วี คัดปุ๊บ น่าจะซิดลงมาทันที แบบยิงเยอะ ลงมาทันที น้องๆทุกคนเชื่อโอเคไหม โอเคค่ะ ขอนั่งก่อน ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราร่วงไปวันนั้น แล้ว เอ็ม วี จะถ่ายทำเสร็จหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามจะไม่ร่วง <laughs> พยายามจะไปค่ะไปค่ะ โอเคค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหายดีแล้วค่ะ ตอนนี้กลับมาเต้นอะไรได้ปกติแล้ว เห็นไหม ใน เอ็ม วี ดูสวยสดใส ดูไม่มีอาการอะไร <laughs> แค่นั้นก็สบายใจ เพราะกังวลแค่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง จะ จะทำให้อะไรหรือเปล่า อะไร เอ็ม วี ดูโอเคไหม แค่นั้นแหละ ก็หวังว่าจะไม่เป็นไร นอกจากนั้นช่วงนี้เบื้องหลังมาแล้วหน่อยนึง ก็เดี๋ยวจะมีเดินสาย เท่าที่เห็นตารางหนูคือพรุ่งนี้ แล้วก็อาทิตย์หน้ากับทั้งอาทิตย์เลย เออ ช็อตของที่น้ำหนึ่งผลักก็ตกใจนะคะ ว่า อุ๊ย มันเนียนแฮะ <laughs> มีความเนียน มีความเนียนในการ ในการตัดต่อ แล้วก็พยายามจำที่ถ่ายไว้ แล้วก็ไปเนียนต่อในซีนต่อไปให้ได้อะไรเงี้ย น้ำหนึ่งผลักไม่แรงค่ะทุกคน หนึ่งผลักไม่แรงเลย แค่แตะเบาๆให้เป็นสัญญาณแล้วเชอก็ใช้แรงของเชอเอง พิ้ว
อีกอย่างหนึ่งนะต้องไม่หลายใจ เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว
ไปนะคะ เนียนเนาะ เชอก็ตกใจ โอ้ เนียนเหมือนกันเนี่ย อันนี้หนูกลับมาอยู่ที่นี่เพราะว่าจะได้ต้องทำงาน แต่ก็ห้ามออกไปไหน แม่แม่ เพราะถ้าออกไปไหนก็คือต้องกลับไปอยู่บ้าน ค่ะเข้าบล็อกใช่ แล้วก็ยังมีรูปปล่อยอีกค่ะ ยังมีรูปอยู่อีกเยอะพอสมควร จะค่อยๆทยอยปล่อยนะคะ มะรืนนี้ มะรืนนี้เจอกันที่ Meeting You Online ตอนแรกหนูนึกว่าจะต้องถ่ายทำที่หอ ไม่ใช่ ไม่แบบคุยผ่านทุกคนผ่านที่หอ ก็เลยซื้อไฟตัวนี้มา แต่เหมือนกับว่าเขาน่าจะให้ไปรวมตัวกันที่ใดที่หนึ่ง และมีพี่สตาฟมาช่วยดู เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ยกเจ้าตัวนี้ไป ก็ไม่รู้ว่าวันนั้นแสงจะเป็นอย่างไรนะคะ Meeting You วันที่ห้า ใช่ พรุ่งนี้ไปเดินสาย เช้ามาก <laughs> เช้ามากๆจริงๆ อันนี้ออกกำลังกายแล้วหนูชอบมากเลยใน calendar มี เขาเรียกว่าอะไรนะ text มีแบบสิ่งที่ต้องทำเช็คเช็คเออแบบโอ้ชอบจัง จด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 ว่าต้องทำอะไรบ้างต่อวัน ตั้งใจจะทำอะไรบ้างในแต่ละวัน เป็นการทดอ่า meeting you ก็คือใช้บัตรจับมือมาใช้ในการ meeting you ถ้าเกิดไม่มีการจับมือนะคะ วันนี้จะพยายามนอนเร็วนะคะ แต่ว่ามีซ้อมเต้นตอนสามทุ่ม จริงๆตอนนี้ก็โดนเรียกตามไปซ้อมแล้ว แล้วหนูต้องทำงาน แล้วพรุ่งนี้หนูก็ไม่ได้มีเวลาว่างส่งอะ วัน วันศุกร์ก็ไม่ได้ทำ คลิปล่าสุดแล้วค่ะ คลิปล่าสุดไม่เอาดูแล้วกันนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ดีเลยเถอะว่าไม่ บอกครูแล้วโนหนูไม่ไม่อยากเต้น หนูเริ่มเริ่มเอียน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.